มีอะไรขอรับท่านเจ้ากรม
ข้าจะให้พวกเจ้าไปช่วยพวกลาดตระเวน
ได้ขอรับ จากที่กระผมเป็นหัวหน้าหน่วยลาดตระเวน และไอ้หมื่นดิน เป็นผู้ช่วยกับผม ผมจะทำหน้าที่ให้อย่างดีครับ ให้ผมลาดตระเวนเรื่องอะไรขอรับ
ช่วงนี้ผีห่ามาระบาด
ผีห่าระบาดหนักมากเลยใช่ไหมครับขอรับ พี่
ผมรู้ครับว่าเกิดมาจากอะไร
เดี๋ยวก็ผม
รู้ครับว่าเกิดมา
จะช่วยกันดูอย่างดีขอรับ นั้นข้าขอลานะครับ
ขอรับ ไปกันดีกว่า
มือดิน
ขอรับท่านขอรับ
คุณหลวงทูลมาบอกว่า ตอนเข้าไปเข้าเฝ้าเนี่ย คุณหลวงมีคำสั่งมาบอกว่า ใครที่มีโรคหาระบาดเนี่ยฆ่ามันให้เสีย แล้วคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย เองต้องฆ่ามัน เองรีบเดินไปยิงปืนใส่มันเลย
ขอรับ
ไป ไปเลย
ไม่มีใครอยู่บ้างวะ
เฮ้ย ไม่มีเหรอวะ
ท่านขุนครับ
ฮะ อย่าบอกนะว่าไม่มีอ่ะ
ไม่มีขอรับท่านขุน
เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะ เดี๋ยวต้องตามหาหน่อยแล้ว
นี้
ทหารทุกนาย วันนี้คุณหลวง แล้วก็เจ้ากรมเนี่ย รับสั่งหน่วยเรามาบอกว่า ก็วันนี้เนี่ย และภายในสัปดาห์นี้ เราจะต้องลาดตระเวนสำหรับคนที่มีโรคผีห่า หากใครมีอาการแปลกๆ ตอนเราเดินขบวน หรือขี่ม้าลาดตระเวนอยู่ รีบบอกทันที เพราะนี่คือการรับสั่งของวังมา เข้าใจไหมทหารทุกนาย
ขอรับ
ขอรับ
ครับ